เสียงกระดาษเก่าที่ถูกเปิดออกนั่นคือสิ่งแรกที่ฉันได้ยินจดหมายฉบับนี้ผนึกด้วยขี้ผึ้งสีแดงเข้มดูขลังและน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูกจดหมายปิดผนึกความลับคนอื่นตัวอักษรหวัดๆบนซองกระซิบถามฉันเบาๆฉันลังเลแต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ชนะทุกสิ่งข้างในบรรจุเรื่องราวของใครบางคนเรื่องราวที่ไม่ควรมีใครได้ล่วงรู้ บรรทัดแรกเริ่มต้นด้วยความรักความรักที่แสนบริสุทธิ์แต่ยิ่งอ่านลงไปเท่าไหร่อุณหภูมิในห้องก็เหมือนจะยิ่งลดลงถ้อยคำหวานหอมแปรเปลี่ยนเป็นความหวาดระแวงความลับดำมืดเริ่มปรากฏขึ้นทีละน้อยเหมือนหยดหมึกที่ค่อยๆกระจายไปทั่วผืนกระดาษสีขาวสะอาดความสัมพันธ์ที่สวยงามถูกกัดกร่อนด้วยความไม่ไว้ใจฉันรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงไปในบ่อโคลนแห่งความลับหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆใครกันคือเจ้าของจดหมายฉบับนี้และความลับที่เขาพยายามปกปิดมันคืออะไร แล้วจู่ๆทุกอย่างก็หยุดลงจดหมายขาดหายไปหนึ่งหน้าหน้าที่สำคัญที่สุดหน้าที่เฉลยทุกอย่างความรู้สึกเหมือนถูกแขวนไว้กลางอากาศฉันมองซองจดหมายอีกครั้งอย่างพิจารณาแสงไฟส่องกระทบขี้ผึ้งสีแดงเข้มเผยให้เห็นรอยนิ้วมือจางๆรอยนิ้วมือที่ไม่ใช่ของฉัน ความลับนี้ใหญ่กว่าที่ฉันคิดและฉันได้ก้าวเข้ามาเกี่ยวข้องกับมันโดยไม่รู้ตัวแล้ว